วันเดียวไม่ร้งอ,อ,อ,งอ,งองล็อกเสงนคุยอะไอ้เหี้ยร้องร้องร้องรำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะรำไหม,มาไอ้เหี้ยเป๊กบ้านมีให้กูกดอะมึงมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่ออีกหนึ่งไอ้เฮียไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่พอใจมึงก็เลยมึงเป็นที่ลยมึงไอเด็กกับแม่หน้าเชียนะวุ้นหน้าดำ้าดำมีหยีมาแล้วมึงนึ่กับแม่หนึ่งหยีแม่ไม่ใส่หนึ่งตัวไอ้หนึ่งต่อไอ้เหี้ยมึงบ่นคนลยมือไอ้หนึ่งแล้วพวกกูรำมม ไใสัตว์ไปอย่างแรงเหมือนกูเร็วใสัตว์ไปแดดแดงพุ่งเข้าหน้ามึงไใสัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไงไอสัตว์ว่าพวกกูลำเป็นเนีย่ยเวลามึงต่อยรุกใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้ในเฮีย <He ars. S 2> กูจะตบไปพวกหัวเกียในหัวแมึงที่ไปลงกับพื้นนี่เต็มบ็อกซิ่งนะครับไอสัตว์เขาเปิดได้สองไม่ใช่มาเลียแต่กูจะ

ไใสัตว์ไม่อย่างแรงมือกูเร็วจัด่ได้ตว์ไม่ดัดแปรงพุ่งเข้าหน้ามึงเงยสว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไงไใสัตว์ว่าพุ่งกูรำไปเนี่ยเวลามึงต่อยซุกใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้ในเฮียกูจะตบไปพวกหัวเกรียให้หัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์บ็อกซิ่งนะครับไอ้สัตว์เขาเปิดได้ซ้อมไม่ชิมมันเลยเนี่ยกูจะบอกไปพวกอินดี้มันไม่มีพื้นดีให้พวกมึงด เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากมไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครกับใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เขาไว้ซะรวยหาทัางที่บ้านมึงก็สั่งกระสีไว้ลุนบ็อกซิ่งคอยไล่ไอสัตว์เสียงเมื่อไอศัดคนก็หายแล้วผู้กุลลัมมันหนักของพ่อไงไอแม่มันหนักของพ่อเหงอะกูปวดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อเงอะแล้วผู้กุลลัมมันหนักของพ่อไงไอแม่มันหนักของพ่อเหงอะกูปวดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อเหงอะคือมึงเลิกด่าคนนู้นคนนี้เป็นคนนู้นคนนี้ลามได้ไรไอสัตว์ไอปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงอ่ะไอสัตว์ไปพยายามทำให้ตัวเองเเก่งขึ้้นหียยควา